สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาสมเด็จวัดระฆัง เนื้อข้าวสุกนะครับ เนื้อข้าวสุกที่ คลุกเคล้าด้วย ผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัทมัง ผงอิทิเจ ผงตรีนิสิงเหนะครับ อยู่ในมวลสาร เราจะเห็นเนื้อ แล้วก็ผิว แล้วก็มวลสาร ละเอียดนะ ครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกว่า เนื้อกล้วยสุกก็มีนะ เนื้อกล้วยสุก กล้วยก็มียางอยู่แล้วนะครับ ยางกล้วย กล้วยดิบกล้วยสุกก็มียาง เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เมื่อ เนื้อกล้วยสุก คลุกเคล้าด้วยผงพุทธคุณ คลุกเคล้าด้วย ปูนเปลือกหอยเนี่ย เนื้อเขาก็จะละเอียด มันวาว หนึกนุ่มแน่นนะ ที่เราเห็นเป็นลักษณะสีดำๆ คล้ายกับ สีของ มะกอกสุก ที่พระมหาชีนี่นะครับ หรือบางทีเหมือนกับ สนิมน้ำหรือสนิมเหล็กเนี่ย ที่พระมหาชี้ตรงนี้นะครับ นี่คือเนื้อ กล้วยสุก นะครับ แล้วก็แป้งข้าวนะครับ ที่เป็น มวลสารที่ ผสมอยู่ในองค์พระสมเด็จวัดระฆังไม่น้อยนะเพื่อนๆ ที่เราได้ยินประวัติว่า ข้าวคำไหนที่เจ้าพระคุณท่านฉันแล้ว อร่อยท่านก็ เอาออกมาเหลือไว้ เป็นบางส่วน อันนี้เป็นจริงนะเพื่อนๆ แต่ไม่ใช่ว่าท่านจะเอาออกมาหมดทั้งคำนะ ท่านรู้ว่า เปรี้ยวหวานรสเค็ม เวลาฉันข้าวก็รู้ แล้วก็ เหลือว่าเป็นบางส่วนนะไม่ใช่นำออกมาหมดนะเพื่อนๆเป็นเช่นนั้น หรือข้าวที่ตากไว้ ถูกอากาศถูกแดดถูกไอฝนที่ ขึ้นเชื้อราท่านก็นำมา ไม่ทิ้งนะครับก็นำมาเป็น ส่วนผสมของมวลสาร นะครับเอามาบดให้ละเอียดผสมลงกับ กล้วยสุกนี่แหละครับ ดังนั้น เชื้อราที่เคยติดอยู่ในข้าว ถ้าใครเคยเห็นนะครับข้าวที่เราตากไว้เมื่อถูกไอฝนถูกความชื้นเขาก็จะขึ้นเชื้อราถูกต้องไหมครับลักษณะอย่างนั้น นะครับ คือตามตำราเราก็จะศึกษาเรียนรู้อย่างนี้นะ แต่ว่าการที่จะ มองในมุมของนักขายนะ พวกซื้อพระมาเพื่อที่จะไปขายให้ได้เงินนี่เขาก็จะ มองอีกอย่างหนึ่งในกลุ่มของพาณิชย์นะเพื่อนๆที่พระมหากล่าวแล้ว ถ้าเรามองเราศึกษาเราหาพระเพื่อที่จะ ให้ได้ครอบครองไม่จำเป็นต้องขายได้นะเพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องขายได้ พระที่ขายได้ก็ไม่ได้เป็นพระแท้เสมอไป ถ้าเรามองตรรกะนี้ออกเข้าใจตรรกะนี้ให้ถึง แล้วก็มีความสบายใจนะเพื่อนๆอย่างองค์นี้ นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกเหมือนปอปลาพระโอระนะครับปลายนี่นะครับปลายก็จะสูงสะบัดขึ้นสูงเลยทีเดียว เหมือน หางปอปลาเลยนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็น พระสอนี่ตั้งลำเลยนะครับ พระสอนี่ตั้งลำเลยทีเดียว เราก็จะเห็นเนี่ยลักษณะเหมือนกับ มี ติ่งหูหนึ่งข้างนะเพื่อนๆสวยงามด้วยนะครับเนี่ย พระพักตร์เนี่ยเป็นวงรีเหมือนกับ รูปไข่เลยนะเพื่อนๆครูบาอาจารย์ต้องเรียกว่าเมล็ดพริกไทยนะครับ เรามาดูปลายพระบาท เพื่อนๆเห็นฝาพระบาทไหมครับ หลายท่านก็สังเกตแล้วก็มองหาพระสมเด็จที่มีเนื้อหาอย่างนี้นะครับ แล้วก็วัดกันในปลายพระบาทจะตรงกับข้อศอกแขนตรงนี้นะครับนี่คือปลายพระบาทนะครับ นี่คือปลายพระบาทวัดดู ถ้าปลายพระบาทตรงกับข้อศอกแขนที่หักลงมานี่ เป็นพิมพ์ที่เขานิยมเลยนะเพื่อนๆ เราก็เห็นฝ่าพระบาทชัดเจนนะครับ ครูบาอาจารย์หลายท่านก็บอกว่า เขาด้านนี้ท่านก็สูงอยู่แล้วเราก็ทราบนะครับแต่ถ้าฐาน เนี่ย ฐานสิงห์ ตัวที่สองตรงมุมตรงนี้นะครับ สูงนะครับมันจะตัดกัน เขาตรงนี้จะสูงนูนขึ้นมา ตัดกับเขาตั้งด้านขวามือเราตรงนี้นะครับนี่ เขาจับเลยนะ จับไม่ปล่อยเลยนะเพื่อนๆก็อยู่ที่เราศึกษาแล้วครับเรามีข้อมูลแบบไหนเราก็ จะสะสมตามแบบฉบับของเรานะครับ ส่วน ฐานหมอนรองสิงห์นี่ก็ ลักษณะมีร่องตรงกลางเล็กน้อยนะเพื่อนๆนี่ เราเห็นฐานหมอนรองสิงห์ มีร่องตรงกลางเล็กน้อยนะครับ ส่วนฐานสิงห์เนี่ย เห็นไหมเพื่อนๆนี่ ขาสิงห์ เว้าแหว่งสวยงามทั้งสองข้างนะ ขาสิงห์เห็นไหมเพื่อนๆนี่ เว้าแหว่งสวยงามทั้งสองข้างเลยนะ งดงาม เดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง เพื่อนๆดูด้านหลัง เหมือนน้ำหมากเลยนะเหมือนเนื้อองค์น้ำหมากนะเพื่อนๆนี่คือด้านหลัง นี่องค์ด้านหลังนะครับ มีร่องรอยปริแยกชัดเจนนะเพื่อนๆนี่ ด้านข้างในปริแยกนะ เราจะเห็นร่องรอยการปริแยกเนี่ยมีเนื้อ แคลไซต์อนาโคไนต์นะเพื่อนๆเราดูนะครับ ด้านข้าง มีร่องรอยการปริแยก ในร่องรอยการปริแยกมีคราบแคลไซต์อนาโคไนต์ติดอยู่แคลเซียมซิลิเกตแคลเซียมฟอสเฟตเนื้อ พวกสารไอโอดีนเนี่ยอยู่ในเนื้อพระพวกนี้ในร่องไหนเห็นไหมครับ แล้วก็เราเห็นเป็นคราบน้ำตาลไหม้แดงๆนี่คือ เกิดจาก การขึ้นสนิมน้ำหรือสนิมเหล็กของมวลสาร ดังกล่าวมาข้างต้นนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองดูกันแบบใกล้ๆดูนะครับ ให้เพื่อนๆได้ขยาย ดู เห็นไหมครับเนี่ย ก้อนผงพุทธคุณ นะครับ เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เราจะเห็นร่องรอย การปริแยก ทุกด้านนะ ทุกด้าน จะมี ลักษณะของ คราบแคลไซต์อยู่ด้านในเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย คราบแคลไซต์อยู่ด้านในหมดเลยนะครับเนี่ย นี่คือ ความงามที่เป็นธรรมชาติของท่านนะ เพื่อนๆดูนะครับนี่ ความงามที่เป็นธรรมชาติขององค์พระนะครับ ท่านจะเป็นแบบนี้นะครับเรามาดูด้านหน้านะครับดูแบบใกล้ๆ นี่คือพระพักตร์นะเพื่อนๆ ดูมวลสารด้านในนะครับ มวลสารด้านในเราก็จะเห็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ เม็ดเล็กเม็ดน้อยเกิดขึ้นในองค์พระนะครับ คลาสสิกก็คือดูเกศนะเพื่อนๆ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเกศนั้นตกท้องช้างนี่นะครับ เนี่ยเขาจะยุบลงไปหาพื้นพระนี่คือพื้นพระแล้วก็ สะบัดพาดผ่านซุ้มระฆังขึ้นไปเห็นไหมครับ สะบัดพาดผ่านซุ้มระฆังขึ้นไป เห็นไหมครับ พื้นพระ งามและคลาสสิกมากนะครับ หาดูหามองไม่มีแล้วนะครับอย่างนี้ หาดูหามองหาชมยากแล้วนะครับ พระที่มีเนื้อหาอย่างนี้นะครับ เราเห็น คราบแคลไซต์คราบอนาโกไนท์นี่ ติดอยู่ในองค์พระเลยนะครับเนี่ย เพื่อนๆดู เนื้อด้านในตรงนี้นะครับเป็นไงครับเนี่ย งาม งามแล้วก็ เนื้อนี่หนึบนุ่มแน่นแกร่งนะครับองค์เนี้ย เราดูด้านข้างนะครับ นี่คือด้านข้าง เพื่อนๆดูผิว ที่เราเห็นเหมือนคราบฟองเต้าหู้นี่นะครับ โบราณท่านว่าเรียกว่าคราบแคลไซต์นะครับ คราบแคลไซต์คราบอนาโคไนต์นะครับเนี่ย เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ เราเห็นพระสอนี่เป็นลำเลยนะครับสวยงามนะครับพระสอท่านเนี่ย เห็นไหมครับ ได้สมมาตรกับองค์พระนะครับอย่างเงี้ย เป็นบางพิมพ์ บางพิมพ์นะครับ พิมพ์ใหญ่ ความงามนะครับพระสอแล้วก็มีหูหนึ่งข้างเนี่ย งดงาม เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ